เป็นที่น่าเสียดายนะคะแบบ มาไม่ทันจริงๆ น้องออกก่อนกำหนดคลอดก่อนกำหนด คือได้มาสามตัวแต่ว่าเสียชีวิตไปสองตัว คือ ตัวหนึ่งก็คือแบบ เสียชีวิตในแบบถุงน้ำคร่ำเลย กำไรเป็นน้องหมา แม่แม่ใหม่อ่ะ เขาเลียลูกออกจากถุงน้ำคร่ำไม่เป็น แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ เขาไม่ยอมอ้าปากกินนมหรือเปล่า พอกลับมาสภาพแบบ คือตัวเย็นไปแล้วอย่างเงี้ย เลยเหลืออีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะ จะรอดหรือไม่รอดเพราะตัวเล็กมาก แล้วก็ ไม่ยอมอ้าปากดูดนมเลย เพราะว่ามันสภาพแบบ ตัวเล็กแล้วก็ หัวนมของคุณแม่นะ หัวใหญ่มาก ก็คงจะลุ้น ภาวนาให้รอด เศร้า เศร้าแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ยังไงขอกำลังใจช่วยกำไร หน่อยนะคะ กำไร คลอดลูกแล้ว แต่เสียดายคือตายไปสองตัว เพราะว่ากำไรเป็นคุณแม่มือใหม่ เลี้ยงลูกแบบคลอดลูกยังไม่เป็น แล้วก็อีกตัวเนี้ยไม่รู้จะจะรอดหรือไม่รอดยังไงส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่อัปเดตลูกของน้องกำไรนะคะ เหลือรอดแค่ตัวเดียว ก็รู้สึกว่า อ่า วันแรกก็ ผ่านไปด้วยดีนะคะ ยะสิบวันแล้ว สิบวันแล้วนะ โอ้ลืมตานิดหน่อย ลืมตาได้นิดหน่อยอ่ะดีใจมากเลย ดีใจมากเลย บุญหลายลืมตาได้นิดหน่อยละ เอ๊ะแต่เอคนเก่ง ตอนนี้น้องก็ได้สิบวันพอดีนะคะ เพราะว่าเกิดวันที่สิบสาม ตอนนี้ก็ยี่สิบสาม ตาลืมได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ครบยังไม่หมดนะคะ คิงคิงไอ้กะคิงคิงไอ้กะคิงคิงป้านมรักครับกะคิงคิงกะคิงคิงดูโตยัง เอ๊ะ บุญหลายของเรา วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้ว โอ้ เป็นหมาตัวเดียวเลย ที่ต้องป้อนนม ป้อนนมตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลย จนถึงปัจจุบันนี้ แรกเกิดนะคะ อยู่ที่ยังไม่ถึงขีดเลย ออกมาเหมือนกับลูกกบเลย แต่ตอนนี้ หนูได้ สิบเอ็ด วัน น้ำหนักไปที่ สามขีดละ อันนี้ถ่ายตอน ดูโตๆเฉยๆนะคะ แต่ที่จริงแล้วไม่โตนะ เล็กกับปิดเดียว กับฝ่ามือ ฝ่ามือเรายังใหญ่กว่าอีก อันนี้คือรอ รอป้อนนมนะคะ เนี่ย ลูกน้อยเรา ทำไมให้ชื่อบุญหลายเหรอ หนึ่งคือ ตัวอื่นคือไม่รอดนะคะ ออกมาสามตัว รอดเหลือตัวเดียว นี่ อันนี้คุณพ่อตัง มาดมลูกละ ตังเว้ย ตัง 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 ท่าประจำเขาเลย ปึ๊บ เหมือนใครดูสิ เหมือนใครอ่ะ อ่า อันนี้คุณแม่ค่ะ คุณแม่กำไร ตอนนี้รอนมอยู่ ไปแค่นี้ก่อนนะครับ ว่า อะลูกใครวะอะจุก อะจุก อะลูกใครวะ เอ้ย รอทานนมนะคะ สิบเอ็ด วันแล้ว เกิดวันที่ สิบสาม ตอนนี้ ยี่สิบสี่ ก็แสดงว่า สิบเอ็ด วันแล้ว ตอนนี้ได้น้ำหนัก สามขีดแล้ว สิบเอ็ด วันแล้ว ของบุญหลายเรา อืม ตอนนี้น้ำหนักก็คือ สามขีดแล้วนะคะ อันนี้รอป้อนนมอยู่ ต้องให้เราป้อนตั้งแต่แรกเกิดเลย คือเป็นตัวเดียวเลย ป้อนตั้งแต่แรกเกิดเลย บุญหลายตื่น ตื่นลูก ขอโทษด้วยนะคะ คือ รักษาชีวิตของบุญหลายไว้ไม่ได้อะ เมื่อวานก็ยังดีๆอยู่ แต่วันนี้ คือกลับมาก็ น้องก็ไม่อยู่แล้ว เมื่อเช้า ทานนมได้แต่แบบ ไม่รู้ว่าสาเหตุน้องคืออะไร แต่ว่าณตอนนี้คือ น้องไปแล้ว พูดไม่ออกเลย เพราะว่า น้อง ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ก็คือเราป้อนนมให้ทุกวัน ตั้งแต่แรกเกิดเลย น้องไปแล้วลูก น้องไปแล้ว พอแล้วลูก น้องไปสบายแล้วค่ะ ขอบคุณที่แบบ เออตั้งแต่วันที่สิบสามจนถึง ตอนนี้แบบ ระยะเวลาตั้งแต่วันวันที่สิบสามถึงถึงตอนเช้าของวันนี้แบบ เราได้ป้อนนมก็เหมือนกับ เป็นแม่เขาอะ เศร้าเหมือนกันเศร้าแบบไม่รู้จะพูดยังไงอย่างเงี้ย คือ คิดว่าน้องจะรอดแล้วแต่ผลสุดท้าย มันไม่ใช่อ่ะ เรามาไม่ทัน กำไร คลอดลูกแล้ว แต่เสียดายคือตายไปสองตัว เพราะว่ากำไรเป็นคุณแม่มือใหม่ เลี้ยงลูกแบบคลอดลูกยังไม่เป็น แล้วก็อีกตัวเนี้ยไม่รู้จะจะรอดหรือไม่รอดยังไงส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ